สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาเจออาจารย์ป้อมอีกแล้วนะครับ เอาละวันนี้นะครับก็มาเรียนรู้คำสั่งนะครับ Profile Maker นะครับอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาเรียนรู้คำสั่งดินสอ นะครับ แล้วก็คำสั่งอื่นๆนะ อ่ะหัวข้อวันนี้ก็คือ follow me easy and fun แน่ follow me easy and fun ครับ คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าทุกคนไปดูคลิปที่ผ่านมานะ เราจะรู้คำสั่งวิธีการใช้คำสั่งคลิกไปที่โปรไฟล์ถูกไหมครับ จากนั้นมันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะ เราก็สามารถใช้คำสั่งดินสอใช่ไหม draw แล้วก็ลากเลยจึ๊บ escape คล้ายๆคำสั่งดินสอทั่วไปครับ นะครับกดดินสอ ดินสอจึ๊บลาก escape ลาก escape แต่คราวนี้มันง่ายกว่ามันกลายเป็นเส้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็คือว่าเดี๋ยวผมจะลบเอาโปรไฟล์ออกไปก่อนเหลือแต่ face เหมือนเดิมก่อน นะครับอ่ะทบทวนนิดนึง ถ้าเราใช้คำสั่งพื้นฐานในการทำ follow me เนี่ย มันก็ต้องมี face ใช่ไหมอ่ะผมมี copy ไว้ก่อนอันหนึ่ง แล้วผมก็ต้องมีทางเดินถูกไหมก็ต้องหาทางเดินให้มัน ตรงนี้ ลาก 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 ผมก็ต้องมากดคำสั่งนะ follow me คลิกแล้วก็ดึงขึ้น ถึงก็ช่าง ไม่ถึงก็ช่าง อย่างนี้ครับ ได้เลย หรือถ้าง่ายกว่านั้นก็คือเลือกเส้นก่อนทางเดินก่อนถูกไหม แล้วกดคำสั่ง follow me อันนี้คือเบสิกง่ายๆนะครับจึ๊บ มันก็ได้เหมือนกันครับ แต่ปัญหาต่อไปคือเวลาผมต้องการที่จะเปลี่ยนแนวมัน นะเปลี่ยนแนวมันก็คือเปลี่ยนทางเดินมันเนี่ยอย่างเงี้ยจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ขึ้นอย่างนี้ มันงานเข้าเลยครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มันมันงานเข้าเลย เพราะมันเข้าคืออะไร เพราะว่ามันแก้ไม่ได้แล้วครับ วิธีการคืออะไร เราก็ต้องมาลบ นี้ทิ้งไป แล้วก็ต้องมาลากทางเดินใหม่ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ เลือก มันก็โอเคนะ แต่มันจะดูแบบเสียเวลาเยอะเลย แล้วก็ถ้าทำงานที่ซับซ้อนเนี่ย มันก็จะแก้ไขยากมาก ดังนั้นเองนะครับ นั่นแหละครับ เรียกว่า profile นะ Profile maker มันจะดีกว่าตรงนี้ก็คือว่ามันคือ follow me easy and fun อ่ะลองมาดูกันว่ามันเป็นยังไง follow me easy and fun ครับ สมมุติผมมีอ่าตรงนี้นะเป็น face ตรงนี้ อันนี้คือ face ขึ้นมานะ แล้วก็ตรงนี้คือ profile นะครับอ่า โอเค ก็อย่างที่บอกไว้ว่ามันจะแสดงผลออกมาเป็นขนาด profile ที่เราทำไว้นะครับ เอาละก่อนจะ follow me เนี่ยนะครับ มันมีสเต็ปนิดนึงที่เราต้องทำก่อน คืออย่างนี้ เวลาที่เรานะครับคลิกที่ Facebook เนี่ย Profile Maker เนี่ยมันจะ real time นะ แต่ถ้าเราไปคลิกที่อื่นครับที่ว่าง select ที่ว่างปุ๊บ ไอเนี่ยมันจะหายไป มันจะไม่ได้เชื่อมต่อกับ Profile อีกแล้ว พอนึกออกไหมครับ ถ้าเรามี Profile หลายตัว เวลาผมกดจึ๊บ เห็นไหมครับ จึ๊บ จึ๊บ กดที่ว่าง จึ๊บ จึ๊บ มันจะ real time อะแต่ถ้ากดที่ว่างปุ๊บ หรือไม่กดอะไรเลย มันจะหายไป ดังนั้นเอง ดังนั้นเอง วิธีการนะครับ ในการที่จะใช้คำสั่ง follow me แบบ easy and fun เนี่ยนะครับ เราต้องกดที่ face ก่อนนะหนึ่งครั้ง จากนั้นอย่านะครับนะอย่าเพิ่งสร้างอะไร ให้เราดูหน้าโปรไฟล์ถูกต้องหรือเปล่า จากนั้นออกคำสั่งปักหมุดครับ ล็อกไว้ อย่าให้มันขยับ คือแบบจองไว้ก่อน เฮ้ย ไม่เอาละ เราขออันนี้แหละ ยึดไว้ กดคำสั่งปักหมุดครับ จึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมลบทุกอย่างที่นี่หมดเลย เพราะตอนนี้มันปักหมุดไว้แล้ว นี่ปักหมุดไว้แล้ว pin this profile ขึ้นสีแดง และตอนนี้ครับ ผมก็จะได้โปรไฟล์มาทำงาน โดยที่ไม่ต้องไปจิ้มอีกแล้ว กดดินสอครับ draw นี่ โอ้โห escape เหมือนดินสอเลยครับ จึ๊บ จึ๊บ โอเคครับ ง่ายไหมนะครับ เอาละต่อไปครับ ถ้าเรามีทางเดินล่ะ จึ๊บ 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 ใช่ไหมครับ เราเลือกทั้งหมดปั๊บ นี่ไง ออกคำสั่ง follow me ไม่ได้ ไม่ได้นะ วิธีการคือกดตรงนี้ แล้วออกคำสั่ง follow me แบบ easy and fun นะครับ ซึ่งคำสั่ง follow me easy and fun อยู่ตรงนี้ครับ นี่ apply profile นะ นี่ครับเขาเรียก apply profile คล้ายๆกับ ลูกกลิ้งทาสีอ่ะ เออ ความหมายมันคืออะไรครับ ทำไมเราผมใช้ไอคอนเป็นลูกกลิ้งทาสี ก็เพราะว่าอยากจะเอาอันเนี้ย data ตรงเนี้ย เนี่ย ไปกลิ้งใส่เส้นนี้ เข้าใจไหมครับทุกคน อารมณ์แบบนี้เออ เลยเลือกไอคอนเป็นแปรงนะลูกกลิ้งทาสีกดตรงนี้ จื๊บ แล้วก็เอามา apply ตรงนี้ อ่ะ ดูดิ เลือกเส้น คลิกรัวๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกคำสั่ง apply profile ปั๊บ โอ้โห มา เส้นโค้ง คลิกรัวๆปั๊บ โอ้โห นี่ นี่ อ่ะ มีแบบนี้ กด apply profile ปั๊บ อือหือมีแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ คลิกรัวๆครับ apply profile ปั๊บ โอ้โห นี่แหละครับคือ follow me easy and fun เข้าใจไหมครับทุกคน follow me easy and fun เพราะมันจะทำงานได้ง่ายแบบนี้ โอ้โห นะ คือความแตกต่างระหว่างผู้นำผู้ตามคือนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะ นี่คือคำสั่งที่ง่ายมากๆ ง่ายมากๆ ดูอีกที ลากจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เข้าทั้งหมดกด apply เสร็จเลย เสร็จเลย แต่ อันนี้ยังธรรมดาไป อันนี้ธรรมดาไปนี่คือ เฮ้ย เมื่อกี้เกริ่นไว้ตอนแรกไงว่า easy and fun follow me follow me easy and fun มันเป็นอย่างนี้ครับ คือถ้ามีการแก้ไขล่ะ คือตอนนี้ลูกค้าหรือเจ้านายขอแก้ไขวิ่งอย่างเงี้ย จะขึ้นอย่างเงี้ย คือแต่เดิมเนี่ยเราก็ต้องมาลากเส้นใหม่ใช่ไหม จากนั้นมาเลือกเส้นใช่ไหม แล้วกด follow me มันก็ง่ายนะ มันก็ง่ายนะ แต่มันมีง่ายกว่านั้นไหม ดูนะครับทุกคนดูดีๆนะครับ follow me easy and fun ครับ ในกรณีนี้ครับ ผมต้องการเปลี่ยนทางเดินของมันครับ ไม่ต้องลบทำใหม่นะครับ ทุกคนดูดีๆนะครับ ปุ่มนี้ครับ คือแต่ถ้าเราไม่กดอะไรเลยนะ ถ้าเราไม่กดอะไรเลยเนี่ย มันไม่มีคำสั่งอะไรเลย ถ้ากดปุ่มนี้ครับ enable click edit enable ก็คือทำให้เกิดขึ้น enable ก็คือทำให้เกิดขึ้น enable นะ คือกดเนี่ยมันจะเกิดอะไรบางอย่างเขา enable แล้ว click edit ก็คืออะไร คลิกแล้วแก้ไข ทำให้เกิดคำสั่งคลิกแล้วแก้ไข ทำให้สั่งทำคือสั่งให้โปรแกรมมันคลิกแล้วแก้ไข โอเค ฟังดูแล้วงงใช่ไหม ดูก่อนนะ ถ้าผมไม่ได้คลิกปุ่มนี้ enable click edit ผมกดตัวนี้ แล้วกด double click มันจะกลายเป็นคำสั่งธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรเลย เข้าใจไหมครับทุกคน มันจะไม่มีอะไรเลย เนี่ย ไม่มีอะไรเลย เอออ๋อ ก็ปกติ แต่ทันทีที่เราติ๊กคำสั่งนี้ครับ enable click edit แล้วเราก็ดับเบิลคลิกนะ คลิกสองทีเพื่อ edit นะครับ โปรแกรมครับจะเปลี่ยนให้กลายเป็นเส้นแบบนี้ครับ แล้วพื้นดำครับ คลิกข้างนอกหนึ่งที ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิก เข้าใจไหมครับ และตอนนี้ครับเราสามารถเข้าไปลากเส้นเพิ่มครับ ป๊าบ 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 แล้วก็ครับสัญลักษณ์ลบครับ ลบเส้นเก่าทิ้งครับ จากนั้นออกมาคล้ายๆกับ edit group อะคลิกหนึ่งทีแล้วออกข้างนอกหนึ่งที เรียบร้อยครับ มันก็จะสร้างแนวใหม่ให้เราทันที อันนี้ธรรมดาไปเข้าไปข้างในดับเบิลคลิก โค้งเลยครับ อ่ะมาโค้ง นะแล้วก็โค้ง จื๊บ อือหือ เอา โค้ง นี่ไง โค้งเลย กดปั๊บ โอ้โห จบเลย เข้าใจไหมครับ และนี่แหละครับคือ follow me easy and fun อ่ะ งั้นเราเรามาดูกันเลยครับ สมมุติถ้าเรามีเส้นทางเดินแบบนี้ อ่ะ เรามาสรุปเลยนะครับ แล้วก็เส้นทางเดินแบบนี้ เอาแบบเอาทางเดินเดียวก่อนนะ เอาเครื่องมือก่อนนะ ถ้าเราอยากจะสร้างกดเลือกทั้งหมดกด apply profile จึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ อ่าเราเลือกมาปุ๊บ ปรากฏว่าเส้นยังอยู่ ไอ้เส้นนี้ทางผ่านยังอยู่ เอาละครับ ต่อไปครับ ถ้าเราอยากจะให้มันสร้างมาปุ๊บ แล้วลบเส้นนี้ทิ้งไปด้วย ไม่อยากเก็บเส้นนี้ไว้แล้ว มันเกะกะ ให้เราติ๊กคำสั่งนี้ครับ enable delete edge after apply ติ๊กไว้เลยครับ enable ก็คือทำให้เกิดขึ้น delete ก็คือลบ edges คือพหูพจน์นะ edges edge ก็คือขอบ edge หลายตัวเนี่ย after apply ก็คือให้มันเกิดการลบนะเส้นที่เราเลือกไว้ edge เนี่ย after apply ก็คือหลังจาก after คือหลังจาก apply ก็คือประยุกต์เข้าไปทำเข้าไป โอเค กดจึ๊บแล้วกด apply แล้วคราวนี้ครับ มันก็จะหายไป ไม่ยากเนาะ เออไม่ยากนะ แค่มีแค่สองคำสั่งเอง จากนั้นนะครับ นี่ลบทิ้งไปแล้วเกะกะ แล้วก็ดับคลิกเข้าไปข้างในครับ แล้วเราก็แก้ไขมันครับ นี่ไง ปั๊บเข้าไปให้ แก้ไขมัน ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บลบเส้นเก่าทิ้งนะ อืม จึ๊บ เรียบร้อยครับ และนี่แหละครับคือ follow me easy and fun นะครับ ง่ายมากๆเลย เอาละนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาเจาะลึกขึ้นนะ ว่าถ้าเราสร้างโปรไฟล์ด้วยคำสั่ง follow me easy and fun จริงๆ ไม่เรียกว่า follow me easy and fun นะ ผมเรียกว่า apply profile แล้วกัน กับคำสั่ง draw this profile หรือดินสอ ดินสอหรือลูกกลิ้งทาสี apply profile เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันว่าเวลาทำงานจริงๆอะนะครับ ในงานที่ซับซ้อนเนี่ยมันทำงานยังไง ติดตามนะครับ